สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทมีคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ ก็คือวันนี้แพทจะมา haul นะคะ แล้วก็ try on เสื้อผ้าพวกแบบเป็นเดรสที่ใส่แล้วแบบดู style แบบลูกคุณหนูนิดนึงให้ทุกคนดูกันนะคะคือแพทเพิ่งไปได้แบบว่าเสื้อผ้าล็อตใหม่มานะคะหลายตัวในนี้นะคะ ก็สังเกตแล้วว่าแบบเอ้ยมันมีความแบบว่าดูค่อนข้างสวยหรูดูแพงนิดนึงนะคะ ก็เลยอ่ะจับมันเป็น category นะคะมา haul แล้วก็ try on ให้ทุกคนดูกันนะคะเผื่อใครกำลังตามหาเสื้อผ้า style แบบว่าดูลูกคุณนิดๆนะคะ ซึ่งเสื้อผ้าที่จะเอามา haul วันนี้นะคะ ก็เสื้อผ้าที่แบบใส่ได้หลายโอกาสมากอย่างเช่นชุดเนี้ยก็คือแบบงานแต่งอะไรสวยๆได้แล้วก็จะมีชุดแนวแบบว่าคาเฟ่นิดนึงก็จะดูเป็นแบบว่าลูกคุณหนูนิดนึงคือแบบมีหลาย style มากๆนะคะ ก็เอามาเหอะให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูทุกชุดเลยเริ่มกันที่ชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ ชุดแรกเป็นชุดนี้นะคะที่แพทใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคือแบบค่อนข้างน่ารักมากคือแพทซื้อมาเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะแบบมีโอกาสได้ใส่ไปไหนสักที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ้ยงานแต่งก็ได้หรือว่าสมมติว่าถ้าเราไปทะเลอะไรเงี้ยมันก็สามารถใส่ได้สายมันจะแบบค่อนข้างขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เวลาใส่ก็คือจะไม่โป๊จะไม่ได้แบบว่าคอลึกมากจนเกินไปนะคะ เราสามารถปรับสายได้อย่างแพทเนี่ยก็คือปรับมาแทบจะสุดเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบมันค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือสามารถปรับได้เลยอยากได้ลึกหรือว่าตื้นแค่ไหนนะคะ อย่างแพทรู้สึกว่าเฮ้ยประมาณนี้แบบมันกำลังพอดีนะคะแล้วตรงเนี่ยตรงคอมันก็มีความแบบจีบๆอะไรอย่างงี้นะคะ มี detail ต่างๆ ส่วนตัวเนื้อผ้านะคะ มันก็จะเป็นเนื้อผ้า style แบบว่าเงาๆนะคะ คล้ายๆซาตินนะใส่แล้วมันก็จะดูแบบค่อนข้างมีราคานิดนึงนะคะ เพราะว่าพวกผ้าที่เป็นซาตินเนี่ยแพทรู้สึกว่าใส่แล้วมันดูแพงไปในตัวของมันอยู่แล้ว จะให้ดูด้านหลังเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็น style ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างพอดีตัวพอปรับสายแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระโปรงนะคะ มันก็จะเป็นมีความจีบๆอย่างนี้นะคะ แล้วด้านล่างก็จะมีแบบความทบกันนะคะใดๆเรื่องความยาวอะไรต่างๆแพทรู้สึกว่ามันแบบพอดีมากๆนะคะ แล้วก็มีซับในด้วยเพราะฉะนั้นแบบไม่โป๊เลย แล้วก็มีกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ที่แพทรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับชุดนี้นะ มา haul ให้ดูแบบกรุบกริบด้วยแล้วกันนะคะ นี่จะเป็นกระเป๋าที่เป็นทวีตนะคะ ทุกคนคือสวยมากๆนี่จะเป็นสีครีมนะคะแล้วก็สามารถถือเป็นคลาชไปงานได้ คือถ้าเกิดว่าใครอยากถือเป็นแบบสายยาว cross body หรือว่าเป็นแบบแขวนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสายยาวมาให้คือแบบเลิศมากคือกระเป๋าก็แบบน่ารักมากแพทว่าแบบเอ้ยมันใช้ไปงานได้ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะเปลี่ยนมาเป็นชุดที่2นะคะ ทุกคนชุดนี้เป็นอีกชุดนึงที่แพทชอบมากนะคะ คือมันจะเป็นผ้าทวิตนะทุกคนคือถ้าแบบใครติดตามแพทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้ว่าแพทเป็นคนชอบผ้าทวีตมากคือมันดูแบบมีความเป็นลูกคุณสูงนะคะนี่ก็จะเป็นเดรสเหมือนกันเป็นเดรสสีดำนะคะ ผ้าทวีตแล้วก็จะมี detail เป็นกระเป๋าหลอกตรงนี้นะคะแล้วก็มีแบบกระดุมทองอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นลูกคุณมากสวยมากนะคะแล้วก็จะเป็นกระโปรงที่แบบสั้นๆเป็นมินิเดรสหน่อยนะคะว่าถ้าใส่กับพวกส้นสูงอะไรอย่างงี้ก็คือแบบลูกคุณ 100% แล้วตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยนะทุกคนคือแบบไม่กี่ร้อยเท่านั้นนะคะ แต่แพทรู้สึกว่าคุณภาพมันดี cutting โอเคแล้วก็ แบบสวยมากในส่วนของ cutting อะไรเงี้ยแพทว่ามันเลิศนะทุกคนแล้วก็มันมีความแบบทรงเข้ารูปต่างๆนะคะทำให้ใส่แล้วดูแบบเอ้ยมีทรวดทรงองค์เอวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็แบบดีมากชุดนี้ถัดไปนะคะชุดนี้จะมีความแบบเรียบร้อยมากคือแบบแทบจะเป็นแม่ชีแล้วนะคือมันก็จะเป็นชุดที่มีความเรียบร้อยขึ้นมานะทุกคนน่าจะเหมาะสำหรับการใส่ไปแบบงานที่แบบ formal หรือว่าเจอผู้ใหญ่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแพทว่าค่อนข้างเหมาะคือชุดนี้มันจะเป็นชุดเดรสที่แบบว่าแขนบานๆหน่อยนะคะ เหมือนแบบผีเสื้ออย่างเงี้ยพอยกขึ้นมามันก็จะแบบเอ้ยมีดีทง detail ดูเป็นสาวแบบกุลสตรีนะคะ ส่วนกระโปรงก็จะเป็นกระโปรงที่มีความยาวนะคะ ทุกคนยาวประมาณแพทสูง 154 นะคะ ยาวประมาณกลางน่องนะ คือแบบโอเคมากแล้วก็ผ้าพริ้วดีนะคะแพทรู้สึกว่าแบบเอ้ยใส่แล้วมันก็ให้ feeling ความแบบ feminine ความเป็นผู้หญิงเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะแล้วตัวเนี้ยคือมันจะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นอัปเกรดของ SHEIN นิดนึง คือ SHEIN มันจะมีเสื้อผ้าค่อนข้างที่แบบหลายลายหลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แบบว่าค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ ก็ตัวผ้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความทิ้งตัวมากกว่าแบบความแบบ cutting อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเรียบร้อยกว่านะคะ ก็ค่อนข้างโอเคนะน่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเรียบร้อยหรือว่าหาชุดไปงานอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่โป๊มากอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์สีมันก็มีความแบบเรียบร้อยอะทุกคนว่าซื้อแล้วมันก็แบบเออไปได้หลายงานดีเนาะชุดถัดไปนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่แพทชอบมากคือมันจะเป็น feel แบบว่า dress shirt นะทุกคนคือมันจะเป็นเหมือนเสื้อเชิ้ตที่แบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่มันเป็นลายแบบว่าขาวฟ้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นลายที่คลาสสิกมาก timeless มากคือเหมือนเป็นลายที่แบบว่าใส่เมื่อไหร่ก็ไม่เบื่ออะไรเงี้ย มันจะเป็นลายแบบคลาสสิก formal มากๆนะคะแพทรู้สึกว่าชุดนี้มันมีความแบบ casual แต่ว่ามีความแบบ formal ไปในตัวอะไรเงี้ย คือสามารถใส่ไปทำงานได้หรือว่าเสาร์อาทิตย์แบบคิดไม่ออกจะใส่อะไรแพทว่าใส่แล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบจริงจังเกินไปอ่ะ เออเป็นชุดหนึ่งที่แบบคิดว่าน่าจะได้หยิบใส่บ่อยนะคะ ตรงเอวจะมีการจ้ำด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้แบบว่าดูมี detail มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือแบบชอบมากตัวนี้รู้สึกว่าเออใส่สบายผ้าไม่หนาเกินไปด้วยนะคะ ใส่ได้แบบชิลๆเลยไปทำงานหรือว่าแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยได้หมด ไปนะคะ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แพทชอบมากแพทรู้สึกว่ามันมีความแบบหวาน แต่ก็แบบเออน่ารักดูแพงๆนิดนึงไปในตัวนะคะ ด้วยความที่สีของเขามันจะเป็นสี neutral tone เนาะซึ่งเป็นสีโทนที่แบบว่าเสื้อผ้ามันจะดูแบบดูมีราคาขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวครีมแบบนี้นะคะ ซึ่ง detail ของเขาก็จะเป็นตรงที่แขนเป็นเหมือนแขนตุ๊กตาแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้แบบว่าคนที่ตัวเล็กๆดูแบบเอ้ยมีความตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ แต่มันไม่ได้ทำให้เราดูแขนใหญ่นะ มันแบบเหมือนทำให้เราดูตัวใหญ่แบบว่าไม่แห้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของทรงของเดรสนะคะ คือมันจะเป็นทรงที่แบบบานออกนิดนึงตรงกระโปรงก็เลยทำให้ดูน่ารักมากนะคะ มันจะไม่ใช่ทรงแบบว่าตรงๆเลยนะคะ แต่ว่าแบบตรงเอวอะไรเงี้ยก็จะมีความเข้ารูปนิดนึงก็เลยแบบเออรู้สึกชอบมาก รู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วเนี่ยดูมีทรงดีนะคะ แล้วก็ไม่ดูทื่อเกินไปนะคะ คือชุดนี้แพทรู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับการแบบว่าไปคาเฟ่สไตล์เกาหลีอะไรเงี้ยแพทรู้สึกว่าเออชุดนี้มันมีความสายเกาเบาๆน่าจะเป็นตัวที่ได้หยิบใส่บ่อยนะคะ เพราะว่า match กับพวกกระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยง่าย แล้วก็ สีของชุดอะมันแบบเข้าได้กับทุกสถานที่เลยถึงชุดสุดท้ายนะคะ ชุดนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แพทรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยแล้วก็ดูธรรมดาแต่ว่าใส่แล้วเฮ้ยมันก็ดูแบบว่ามีราคาดูเป็นลูกคุณเหมือนกันนะคะ ก็เลยเอามา haul ให้ทุกคนดูเนาะมันจะเป็นเดรสดำแบบธรรมดามากทุกคน แต่ว่าความไม่ธรรมดาก็คือความผ้าของเขาอะมันจะไม่ได้เรียบมากเหมือนมันจะมีแบบว่าการทำลายนูนๆนิดนึงอะตัวผ้ามันดูมี detail มากขึ้นนะคะตรงกระโปรงที่เป็นเดรสอะไรเงี้ยก็จะมี detail ที่แบบบานออกนิดนึงทำให้ดูไม่แบบว่าไม่เรียบจนเกินไปอะค่ะ ก็เป็นอีกตัวนึงที่แพทชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันใส่ได้หลายโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะแบบไปกินข้าว rooftop อะไรเงี้ยหรือว่าใส่ทั่วไปอะไรเงี้ยแพทว่ามันก็ได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดใครไม่อยากเซ็กซี่มากอะไรอย่างงี้มันก็สามารถ adapt ได้ใส่เสื้อยืดข้างในหรือว่าคลุมด้วยคาร์ดิแกนอะไรเงี้ยก็น่ารักไปอีกแบบนะคะหมดไปแล้วนะคะสำหรับเดรสนะคะที่แพทเอามา haul แล้วก็ try on ให้ทุกคนดูทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะคะ มีหลาย style มากๆเนาะทั้งแบบว่าเรียบร้อยบ้างแบบว่าสายหวานบ้าง หรือว่าจะแบบเซ็กซี่เบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหลาย style มากหวังว่าทุกคนจะแบบชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะสำหรับใครที่อยากช็อปใน SHEIN นะคะแพทมีโค้ดส่วนลดมาแจกกันด้วยนะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ให้ใน description box นะคะ แล้วก็เดี๋ยวโค้ดส่วนลดแปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ